คือสัมพันธ์ดอกโมเจ้า
เสียงหยัง
คนกำเก่ายังมีหลาย
เอานวดให้แม่
เออบีบหันละลูก
ใกล้สิตายบัดคอเซ
เออยาแล้วเจ็บมือนั่นล่ะลูก
เออ
จังว่าเฮา
บีบนวดให้ยา
เป็นคนชั่ว
แต่ว่าอย่าลืมไปเบิ่งน้องเด้อ
สำรวมตัวจนมันคาย
คันน้องบ่ทันมาก็ไปเบิ่งน้องไปนำน้องกลับขึ้นมาหาเอี่ยแล้วพาไปเล่นไก่โพด
เวลาสายจังโอเอา ไผเดนอสิบอกข่าว เอิ้นลูกสาวมาเบิ่งหน้า คน บ้าพอระยำ
หมามันคือเห่าแห้งแท้ลูกมันคือมาทาง
จากแม่บ่
มีแต่คนมา
เฮือนเฮา
สิเฮามา
กล่าวย
บ่ผีบากกับหมาหว่อแล้วคัน
ไกลๆล่ะ
ำแรงข้ามาบ่มี
มันเป็นจังซี่
เฮามาไกลๆเฮียนเฮานี่ดิ
ภัย
เออ
แม่
คนจนใจผู้เมียสองบ่มันมองคือเมียเขา
นั่น
เมียของเฮาแต่ข้าวกี
เฮามาไกลๆนี่
มา คือดีแท้น้อยยา
บักหลาอย่าออกไปเล่นเด้อหาเป็นหมาวออีหลี
ผัวไปให้มานา
ระวังเด้อบักหลาเอ้ย
ง
ขั้นหมาบ่กัดมันได้ไปฉีดยาหลายเทื่อจะได้แม่ว่า
ย่อข้าป่ามาลัดตอน
ครับยา
เฮาหังบ่มีเงินหลาย
ยามหอน ได้นั่งวิ่งเออ เออเออ นี่นอ สมภารมองไปเห็นบ้าน
แม่ก็จะแม่นดีกับลูกเนาะ
เป็นบ้านที่ผุพัง มุงด้วยหญ้าคาที่ผุพัง
เอาเสียงอีหยังลูก
คือเสียงคนเว้านี่ล่ะ
สมภารเป็นคนสัวเสียเหลือเกิน
ฟังฟังฟังผู้ใดเอิญอีหยัง
ลูกกับเมียอยู่บ้านบ่เนาะ
จังมาให้อยู่หน้าเฮียนเฮานี่ล่ะแม่
เอา
แม่
ผู้ใด
เอาหำ
เสียงเสียงไผยา
แม่
ผู้ใดล่ะมาเอิญลูก
แม่
ห่วยยาสมคือผีบ้าแท้ยา
เอา
แม่
ผีบ้าไม่ทั้งไหนยาน่ะยา
ผีบ้ามาตั้งแต่ไสบ่แม่นลักออกจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์บ่ลูกหละ
ตาย ห่วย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 ยายายาผีบ้าได้ยาน่ะ
มึง
แม่
เอาผีบ้ามันคือเป็นจังสัตว์ลูกมัน
จำผมได้บ่จำสมภารได้บ่
แม่ อายสมพานต่อแม่
สมภารใสลูกอันเจ้าเป็นสมภารมาแต่ใสก่อ
สมภารลูกอีแม่จังได แม่จำผมได้บ่ครับ สมภาร
อย่าไปไก่มัน
แม่ อายสมอายสมพานต่อแม่
แม่
กูว่าแม่นผีบ้าผีบอมาตั้งแต่ทางไหน บัดได้แท้แม่นบักเสียทีใหญ่นี่ติ บักเจ้าห่างต่างมีบักบ่อึดบ่อยากนี่ติ
แม่
กูบ่เคยมีลูกดอก อีคำใส เกิดแต่น้อยจนเฒ่าเคยมีผัวแล้วก็เคยมีลูกตั้งแต่ว่าลูกกูตายตั้งแต่ออกไฟใหม่ๆผมกูก็เลยไปหาขอ เอาลูกคนมาเลี้ยงเอาเมียงเพิ่นมาอยู่นำ ลูกแต่แท้กูนั่นมันจิบหายไหวบ่ตายอึดตายอยากตายดับนอดัดแนวไปตั้งแต่โดนแล้ว
แม่ อโหสิกรรมให้สมภารเด้ กับสิ่งที่สมภารทำลงไป
แม่คือเป็นตาเลียตนเล่าแท้
แม่อโหสิกรรมให้สมภารเด้
ยา อภัยให้พอสายา
เลียตนเล่าเนี่ย
บ่ต้องเว้า บักสมภาร ปานนี่บ่ ปานนี่บ่มึงจังสิมีพ่อมีแม่ มึงเป็นหยังมึงคือกลับมาสภาพนี่ กูไปหามึง เดี๋ยวมึงห่างมึงมี มึงเหยียบมึงยำกูซ้ำหมูซ้ำหมาดิตัวกูบ่ตายฆ่าตีนมึงตั้งแต่กี่ก็ถือว่าบุญหัวแล้ว บักสมภาร ในเมื่อว่ากูเลี้ยงมึงบ่ได้กูสอนมึงบ่ได้ มึงมาทางไหนมึงก็ไปทางนั้นกูบ่เคยมีแม่กูบ่เคยมีลูก เกิดได้ไงมากกูลูกกูตายตั้งแต่กูฆ่าไฟกู ให้มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้มึงอย่าสูมาเป็นมาตายใส่เงื่อนกูตาย
แม่
ยา
แม่
บ่ต้องเว้า
แม่
ยายาจะไปเฮ็ดพอสั่นติละยา
เฮ้ย
แม่ให้อภัยเราแน่
มึงเจอได้บ่
พอบ่มีทางไปได้ยา
เปียง แม่จังใดเราก็เป็นลูกของแม่เราก็เป็น
พอบ่มีทางไปแล้วยา
เจ็บแล้วบ่จำนอสูนอ
เป็นจังได
จังใดเราก็เป็นลูกของแม่
พอกับเป็นลูกของยาคือเก่าตัวครับยา อภัยให้พอซะเนาะยาเนาะ
ปาติโท
เด็กน้อยมันสิได้มีพ่อ
บักผีบาง
อโหสิกรรมให้ผมได้ไหม
มึงนั่นตัว พ่อปานมัน
แม่
แม่นสิสมสันมา บ่คิดดูพ่อน้อย
อโหสิกรรมให้ผมได้
มึงบ่ต้องหมอบต้องข้าน มึงบ่ต้องหมอบต้องข้าน
แม่
โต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 มึงไปบ่รอดหรอกสิมึงยังค่อยสิส้มซ่านมาก กูนี่เจ็บใจแค้น ตอนว่ามึงน้อยเหยียบยำ มึงทำกรรมโหดลายดีแล้วกูบ่ตาย มึงตั้งมาตัวหายได้ขับไล่ใส่นี้ ทั้งตบตีกับปานยัง นำทวีตอนนั้น หันใจยาวใจสั่น พาลานได้ดันดวน
ให้อภัยเราซะแม่
หาขอกินล้อบาน จนป่านนี้จางบ่ตาย บักสัวเอ้ย
แม่
บักสมพาน อีเมียคนรวยมึงมันไปใส่ เขาถีบหัวมึงทรงละบ่ฮะ ใส่ว่ามึงมีเงินแสนมึงล้าน ใส่ว่ามึงมีเงินแสนเงินล้านมึงคือข้านมากคือหมาเถอะฮะ
แม่
บักหมาจนตอกบ่ต้องเว้าอีนี่
ให้อภัยเราซะ
ยา
จังใดเราก็เป็นลูกแม่
เมียเขาทิมผมไปแล้ว แม่อโหสิกรรมให้ผมด้วยสิ่งที่ผมทำกับแม่ผม
พอบ่มีทางไปเลยนะยา
แม่
อโหสิกรรมให้ลูกได้แม่
จังใดเราก็เป็นลูกเราก็เป็นผัวลูก
พานบักสมบัติ บักสมบัติ
ยาพอพอบ่มีทางไปแล้วยา
ให้เราขึ้นมาเย็นเราซะ
อภัยให้พอซะยา
มึงยังมีแม่อยู่ที่บักสมบัติ
เนาะแม่ แม่
ผมได้ผิดไปแล้วแม่ผมได้ผิดไปแล้วเอาสิกลับไปผมแม่
แม่ ให้เราขึ้นมาเฮียนซะ ลูกเต้าหลานก็สิได้มีพ่อ
ยังหักมันอยู่บ่ลูก
แม่ ให้เรามาซะเนาะเนาะแม่เนาะ
ลูกบ่คือเห็นบ่มันขามันตีลูกมัน
จังไหนเราก็เป็นผัวลูก ลูก หลานมันก็อยากมีพ่อแม่ ลูกก็บ่คือสิมีไผ คันเรากลับขึ้นมาก็ให้เรามาซะเนาะแม่เนาะ
อีหลายังอะไรอาวรมันอยู่บ่ลูก
ลูกก็เป็นห่วงลูกหน่อยๆบ่อยากให้มันกำพร้าพ่อแม่ ให้เรามาซะเนาะ ไอ้สมภาร
ท่านเป็นจังสันไอ้คันอีหลายังอะไรอาวรมันอยู่
ไปกราบแม่เนี่ย
แม่
ขอโทษแล้วเราก็สิให้อภัยอยู่ดอกไอ้สมภาร
สมพันธ์ เป็นจังสีบักสมพันธ์
เอาสิผมไม่ผมไม่
โอ้ย
ผมขอโทษผมขอโทษ กับสิ่งที่ผมทำกับแม่ลงไป เอาสิกรรมให้ผมแน่แม่
สมพันธ์
ล่ะ
ไปยังไหนมาจากไหนล่ะลูกลูกคือมาสภาพนี้
ไอ้สมภาร มาอยู่เฮียนเฮาเนาะ โซฟากับบ่ถือโทษโกรธไอ้สมภารดอก จังใดโซฟาก็เป็นเมียไอ้สมภารจังใดโซฟาก็ให้อภัยไอ้สมภารได้ตลอด เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮาเนาะไอ้
ขอบใจหลายๆสมา ที่บ่เคยรังเกียจผัวคนนี้
บ่
พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่ออยู่เสมอเสมอครับพ่อ
พ่อก็กินอกลูกคือกันลูก
มาอยู่เฮือนเฮาละพ่อมันดีแล้วครับพ่อ ลูกเอ้ย สัวกับลูกแม่ ดีกับลูกแม่ มันเป็นจังสีแม่ก็สิโอโหสิกรรมให้ลูก ตั้งรักปักดันในครอบครัวเงินสารหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่
กับเนื้อกับโตซะลูก
ที่มาถือโทษโกรธเคืองให้ลูก
เป็นไอ้สมภารคนเก่าของโสภาเด้อไอ้สมภาร
สานีกรรม
นี่นะยันดี
กรรมของตนมันเบ้อ ลงหา
ตายสั้นต่ำ
ผมดีใจแห้งแม่ พ่อกลับขึ้นมาแล้ว
สมพน
ดีใจคือกัน
ยเป็นน้ำกำเมแสงดาว ตนเอาจังทุกจน
หลาบ่ได้คำพาพอแล้วเด้อ พอกลับมาแล้ว
ลูกทำไม แม่เอาเสีย บ่ติดใจ ขึ้นเจอยัง กลับมาคืนกลับขึ้นมาเลี้ยงลูกเต้า โอ้ยเอาอายุ ละแม่นสิถูกบ่เอื้อนให้เจ้าคอยอดเอ่ย มีผู้ป่าหรือโอ้ยคอยกินไปตามคืน อย่าสุกฝืนไปนา บุญพลาเฮา บ่สง บอกคือองค์ เอินอากาดำน้อยให้อยู่ดง ลูกแม่เอ้ย
ขอบคุณหลายๆครับแม่ ที่อโหสิกรรมให้ลูก จากมื้อนี้ จนฮอดมื้อหน้า ลูกสิบ่เฮ็ดจังซี่อีกจักเทื่อ
ถือไปเด้อลูกเอ้ย
สิบ่ทำแบบนี้อีกจักเทื่อแม่
ให้ลูกไป ลูกกลับมาแบบนี้แม่ก็ดีอกดีใจแล้ว ใครก็จะว่ามีโอกาสได้กลับเนื้อกลับตัวลูก
ครับ
เอา เอาพ่อมึงเอาไปหาอาบน้ำอาบในหาเขาหาปลาให้กินกินไปลูกไป
ครับยา
มีปูมีปลามีหอยมีแจวก็กินอยู่งั้นเอาลูกเอ้ย
ค่ะ ครับ อยู่เฮียนเฮาเนาะอายเนาะ สุภาพบ่ถือโทษโกรธอายสมภารดอก
ขอบใจหลายๆได้อสม โสภา
จ้า
ที่บ่รังเกียจอาย
บ่บ่เป็นหยังอายกับเนื้อกับตัวเด้ออายเด้อ
มาได้คือเก่า
ให้ลูกไป กินข้าวเศร้ามีเหงื่อมีแห้ง
ทีมงานหมอลำคณะเพชรลำดวนรวมศิลป์ขอขอบคุณเฮียพีรพล ลสวัฒนีมนพิชิตที่ให้โอกาสทีมงานหมอลำคณะเพชรลำดวนรวมศิลป์มาถ่ายทอดศิลปะพื้นบ้านของชาวอีสาน เพื่ออนุรักษ์ดำรงไว้สืบต่อไป จากพวกเฮาลูกหลานชาวคณะเพชรลำดวนรวมศิลป์
โอ้ยสมควรแล้ว แม่ละสงพร แม่ละสงพรโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อง เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย นั่งสวยบ่อนให้ศรัทธาไทย ยาเครื่องคุณ ขอหวยบ่อนทรงให้สนองใจว่าคาคุณ ขอให้บุญน้ำอยู่น้ำสู้อย่าเว้นห่างเด้อแม่เด้อให้เห็นทางขึ้นสู่ห้องเมืองฟ้าฟ้ายสวรรค์นอกจากไปกว่านั้นให้มีแต่ความสุขหายจากโลหะ ค่าถูกหมู่มานอย่าพันหายอย่ามีเจ็บอย่ามีไข้ขันบัดไอให้เว้น ห่าง แน่นอนยามจะไปนำทางให้มีคนให้ล้อมตาน้อมตมอยู่สู่ยาม กับทั้งเขาและน้ำให้ล้นคือเรือสางเด้อแม่เด้อ มีสตางค์ให้เหลือถงอ่างมาห่มทอนท่านแม่นถึงยามกิน ก็ให้มีคนป้อนกันแม่นถึงยามนอนก็ให้มีคนกอมให้เจ้าไปถือหอมอย่าได้ขาได้ข้างไก่บวงว่าห่วงมันบานคือดวงมาลาไม่ขันหอมไก่อย่าขาดกินแน่นองปราศจากมนทินทั้งศัตรูและคอลายเว้นให้ภายนี้ ให้มีสุขไปดังนาขอให้บุญนำพา ของคือว่าข่าวคัง พ่อแม่เอ๋ยด้วยอายุวันนะสุขังพลังอย่าได้พังเงียงคอยคือคอยผู้สังลา ลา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  ก่อน อย่าโศกร้อนไปใหญ่ ลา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 ไกลทั้งน้อย ใหญ่ไว้สลาม ลาแล้วลาลา อีกถ้า มีปีกจะบิน บน ไก่กระตนลงหานเสียงลำโอ้ยสิเอิญสั่ง สุขสมหวังจงเกิดมีแก่พี่น้องน้อไพ่ตอง หายห่างหาย เด้อแฟนเด้อ โอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อโอ้ โอ้ ยน้อง